ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัน ติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้นำสรรพสัตว์ข้ามพ้นอาสวะ เข้าสู่แดนเกษมคือพระนิพพานอันเป็นแดนบรมสุขด้วยเสียงกล้าว ขอกราบแทบเท้าพระเถรานุเถระขอกราบคารวะเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็เจริญพรนะญาติโยม ที่มาร่วมกันทำกิจกรรมวันพระวันนี้มากันเยอะล้นหลาม นะจน ไม่มีที่นั่งเลย นะ ขอขยับนิดนึงนะ นะแล้วก็เจริญพรนะญาติโยมที่อยู่ นะใน Facebook Live นะที่เรามาร่วมกันทำกิจกรรมวันพระ วันดีดีดีเลิศประเสริฐถีสีคำว่าวันพระนี้ไม่ใช่หมายความว่าวันของพระสงฆ์ นะจนบางทีก็ไปเปรียบเทียบว่ามีแต่วันพระไม่มีวันเณร ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าพระแม้แต่ว่าพระสงฆ์เองนั้นที่เขาเรียกว่าพระเพราะว่าเป็นบุคคลอันประเสริฐ นะเป็นบุคคลอันประเสริฐเช่นเดียวกันวันพระก็คือวันประเสริฐคำว่าวันประเสริฐนั้นก็แปลว่าดีเลิศนั่นแหละดีเลิศ ดีเลิศประเสริฐศรีกว่าวันอื่นๆในรอบสัปดาห์ เมื่อเป็นวันดีเลิศประเสริฐศรีแล้วเราก็ควรจะทำ วันนั้นให้ดีเลิศประเสริฐศรี แก่ตัวเองกว่าวันอื่นๆนะก็เรียกว่าให้สมกับเรียกกันว่าวันพระ นะเช่นหลายท่านทีเดียวก็ นะเตรียมการไว้ตั้งแต่ก่อนวันพระว่าเพราะรู้ว่าพรุ่งนี้จะมีวันพระ ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่สมัยก่อนก็ต้องเปิดดูปฏิทิน นะเปิดดูปฏิทินแล้วปฏิทินก็ไม่จะหาง่ายด้วยสมัยก่อน ถ้าเราไม่ได้ซื้อน้ำปลาตาสิงห์ทอง <laughs> ก็จะไม่มีโอกาสที่จะ ได้ปฏิทินแจกหรือว่าในช่วงที่เป็นเทศกาลใกล้ๆปีใหม่พวกบริษัทห้างร้านต่างๆก็จะมีปฏิทินแจกให้ด้วย เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวมันเข้าเดี๋ยวมันเข้านี่ เดี๋ยวมันเข้าต้องไม่ให้มันเข้า <laughs> ขอบคุณครับ นะ แต่ในปัจจุบันนี้ง่ายมากเพียงแต่ว่าเราอยากจะรู้วันพระก็ใช้สมาร์ทโฟนของเรา นะหรือว่าโทรศัพท์มือถือที่เขาเรียกว่าโทรศัพท์อัจฉริยะ คำว่า smart นี่นะบางทีตอนสมัยก่อนนี่หลวงตาก็เข้าใจว่าคำว่า smart นี่หมายถึงว่าเท่ดูดีอะไรพวกนี้แต่ที่จริงแล้วคำว่า smart นี่ไม่ได้แปลว่าเท่ นะแต่แปลว่าอัจฉริยะหรือว่าฉลาด นะที่ยุคก่อนนี่ก็มี smart นะ dark tall and handsome คือมีทั้ง smart ด้วยแล้วก็ทั้ง คือฝรั่งนี่เขาชอบสีโทนนะ dark tone ก็คือผิวสีแบบเราชาวเอเชียเนี่ยแล้วก็ handsome คือ รูปร่างบึกบึนแต่คำว่า smart นี้เราก็เลยเข้าใจว่าดูเท่อะไรอย่างนี้แต่ความจริงแล้วแปลว่าเขาดูทั้งผู้ชายคนนั้นฉลาด นะเขาเรียก smart dark tone and handsome นะ smart แปลว่าฉลาด ดังนั้นเมื่อเรารู้สึกขยับบ่อยนะโยมจะเข้าใจผิดคิดว่ามีแผ่นดินไหวพอดีอาตมานั่งแล้วมันไม่ได้จังหวะตลอดจนอุปกรณ์เนี่ยมันไม่ค่อยได้จังหวะเท่าไหร่ นะขยับมันไม่ได้เดี๋ยวมันไหลอีก นะวันเมื่อวานนี้ก็มีโยมเข้ามาทักว่า นะทำไม อยู่ๆละ ดูละรูปมันเลื่อนไปรูปมันเลื่อนไป อันนั้นมันเกิดจากที่เรายังใช้อุปกรณ์ ก็คือตัวขาจับ มือถือเนี่ยที่เขาเรียกเซลฟี่เนี่ย เราล็อกไม่แน่น นั้นตอนนี้ก็มาดูพอเราเข้าไปในโทรศัพท์มือถืออัจฉริยะปุ๊บเนี่ย ที่เราเรียกกันว่าสมาร์ทโฟนเนี่ย เราก็ไปพิมพ์ได้เลยจะให้ Siri นะสำหรับ iPhone หรือจะให้ OK Google บอกว่าช่วยดูหน่อยที่ว่า วันพระเมื่อไหร่นะเขาก็จะไปค้นหามาให้เลยว่าวันพระที่จะถึงนั้นวันนู้นวันนี้เห็นว่าง่าย ตอนนี้พอเรารู้ว่าพรุ่งนี้จะวันพระปุ๊บ หลายท่านที่มีใจคิดว่าวันพระจะต้องทำอะไรที่ดีกว่าที่ตัวเองเป็นคนดีอยู่แล้ว นั่นก็คือเราเองนั้นก็รักษาศีลห้า นะเรียกว่าถึงจะไม่เคร่งครัดก็หย่อนไป นิดนิดหน่อยหน่อยนะอาตมาดูแล้วนี่ไม่ใช่มนุษย์เราเป็นคนขาดศีลห้ากันเยอะแยะนะ จริงๆแล้วขาดศีลห้ากันนับเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่ไอ้การที่ขาดศีลห้านับเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เนี่ย มันมีผลเหมือนกับเราคิดอย่างนี้ว่าเหมือนกับผ้าขาว ทั้งผืนเนี่ยผ้าขาวนั่นก็คือจำนวนประชากรที่นับถือศีลห้า แล้วก็มีสีดำไปแต้มอยู่บนผ้าขาวเพียงจุดเดียวนั้น ก็จะเกิดผ้าขาวนั้นก็จะมีตำหนิแล้วเราก็จะไม่ค่อยพอใจกับผ้าไอ้จุดตำหนิตรงนั้นน่ะนั่นก็คือจำนวนคนที่ละเมิดศีลนั้นก็จะมีเพียงเล็กน้อย นะแต่เราก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โต นะดังนั้นคนที่รักษาศีลห้าจะพร่องกระพร่องกระแพร่งบ้างแต่ก็เชื่อว่า จำนวนมากทีเดียวที่รักษาศีลห้า นะส่วนน้อยไม่รักษาศีลซึ่งก็ไม่ใช่ทั้งระบบหมายถึงว่าแม้คนไม่รักษาศีลเองก็ไม่ใช่ทำมันชั่วชั่วมันตั้งแต่เกิดจนถึงวันตาย แต่ก็ ทำบ้างที่จะขาดศีลขาดก็ไม่ใช่ตลอดชีวิต อย่างนี้ นั้นนะ พอถึงวันใกล้จะวันพระผู้ที่เราชาวพุทธเนี่ย ก็จะขนขวายว่าพรุ่งนี้เนี่ย เราจะเตรียมข้าวของเครื่องใช้อะไรบ้างที่จะไปใส่บาตรตอนเช้าหรือเตรียม อาหารการขบฉันไปถวายพระที่วัด นั่นประการหนึ่ง ในขณะเดียวกันก็ไม่เพียงแต่มีอาหารของขบฉันเท่านั้นก็ยังเตรียมดอกไม้ ธูปเทียน ก็ไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะ บางท่านก็เตรียมเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ดูดีกว่าที่เราใช้ในวันปกติ ซึ่งวันปกติก็ไม่ใช่ดูแย่หรอก แต่ก็ให้วันพระนั้นเป็นวันที่แต่งตัวพิเศษกว่าวันอื่นๆบางชนเผ่าอย่างเช่นชาวพม่ารามันเนี่ย นะเราก็จะเห็นว่าเขาเองนั้นพอถึงกิจกรรม ที่เป็นวันสำคัญในโอกาสสำคัญ ดูตัวอย่างอย่างเช่น ครูบาบุญชุ่มนั้นซึ่งไม่ใช่ครูบาบุญชุ่มไหม ใช่มั้งนะครูบาบุญชุ่มนะ หลวงพ่อบุญชื่นอันนั้นครูบาบุญชุ่มหลวงตาบุญชื่นครูบาบุญชุ่มนั้นพอรู้ว่าครูบานั้น จะออกจาก ฌานสมาบัติจะออกจากการ นะ นั่งสมาธิในถ้ำ นั้นก็จะมีการแต่งตัวเป็นกรณีพิเศษแต่งตัวด้วยเครื่องเคราต่างๆ ที่ดูแล้วงดงามแล้วก็เต็มไปด้วยความเลื่อมใส นะเต็มไปด้วยความเลื่อมใสแล้วก็มีวัดปฏิบัติที่งดงามอย่างนั้นแหละคนที่เตรียมสำหรับวันพิเศษ นั้นสำหรับครูบาบุญชุ่มนั้นก็ถือว่าเป็นวันพิเศษเนื่องจากว่าท่านนั้นอยู่ในข้ามถ้ำตั้ง3 ปี 3 เดือน 3 วัน นั้นก็ถือว่าการรอคอยนั้นก็ถือเป็นวันพิเศษกว่าวันพระทั่วๆไป แต่วันพระทั่วๆไปก็จะแต่งกายแบบนั้นเครื่องแต่งกายตลอดจนจารีตวัฒนธรรมการปฏิบัติก็จะดูสมกับที่เรียกว่าเป็นวันดีเลิศประเสริฐศรี นั้นก็คือจะมีความนอบน้อมในทานที่ตัวเองนั้นจะถวาย นั้นนอบน้อมหมดเลยบางท่านก็ไม่อยู่ในวิสัยที่จะนอบน้อมได้คือนั่งไม่ลงแล้ว แต่ก็รู้ว่าตัวเองนั่งไม่ลงก็จะขออนุญาตพระสงฆ์ว่า นะโยมนั่งไม่ได้นะขามันไปรับอุบัติเหตุอย่างนู้นอย่างนี้มาคือมีความนอบน้อมแล้วก็ขออนุญาตนี่คือวันดีเลิศประเสริฐศรีซึ่งจริงๆเราก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ แต่บังเอิญเราไม่ได้สังเกตตัวเองว่าเราทำงานวันพระนั่นเป็นวันดีเลิศประเสริฐศรี ตอนนี้อานิสงส์ของการทำอะไรก็ตามที่มีความตั้งใจ นะไม่ว่าทางบวกหรือทางลบก็ตามเนี่ยเขาก็จะได้ผลของความตั้งใจนั้นเต็มที่เต็มทางในทางกฎหมายบ้านเมืองก็คือการตั้งใจฆ่ากับการทำโดยประมาท นั้นกฎหมายก็ ตัดสินไม่เหมือนกัน ที่เขาเรียกเจตนาไว้ก่อนไตร่ตรองไว้ก่อนอย่างนั้นก็จะโทษหนักอาจจะถึงขั้นประหารชีวิต นั้นแต่ถ้าเกิดปรากฏว่าโดยประมาทอย่างเช่นขับรถ ด้วยความเร็วหรือว่าขับรถแล้วนั้นเครื่อง รถราของเรานั้นไม่อยู่ ในวิสัยที่จะ คือไม่สมบูรณ์เราขับรถออกไปก็ถือว่าประมาท ไม่ตรวจให้รอบคอบแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุทำให้มีคู่กรณีได้รับความเสียหาย ท่านก็ปรับโทษเบา ในทางบวกก็เหมือนกัน นั้นในทางธรรมนั้นก็คือการที่เรามีความตั้งใจ นั้น ก็จะได้อานิสงส์สูง ยิ่งตั้งใจมากอานิสงส์ก็ยิ่งสูงมาก แล้วก็ในหลักของ พระธรรมแล้วท่านถือว่าเจตนาเป็นตัวกรรมต้องมีความตั้งใจนั้นถึงจะเป็นผลกรรม ไม่ว่าจะดีหรือชั่วก็ตาม ดังนั้นการที่เราเองใช้วันพระเนี่ยเป็นวันดีเลิศประเสริฐศรี นั้นก็ถือว่าเรามีความตั้งใจ แต่ก็มีบางท่านเหมือนกันที่มาตั้งใจเอาตอนวินาทีสุดท้าย เช่นกำลังจะรอรถไปทำงานหรือขับรถผ่านไปในย่านชุมชนแล้วปรากฏเห็นพระสงฆ์ท่านกำลังภิกขาจารคือบิณฑบาตอยู่เราก็จอดรถแล้วก็ เราก็บางท่านก็บอกว่า วันโยมไม่ได้เตรียมข้าวของมานะโยมขอถวาย แต่ปัจจัยสี่ขอให้พระคุณเจ้าช่วยรับปัจจัยสี่นั้นเพื่อประโยชน์ของพระพุทธศาสนาด้วย อันนั้นก็คือมาตั้งใจเอาตอนวินาทีสุดท้าย แต่ไม่ว่าจะตั้งใจโดยวินาทีสุดท้ายหรือว่าตั้งใจไว้ก่อนก็ตาม นั้นก็จะได้ลดหลั่นกันลงไปถ้ายิ่งมีความตั้งใจมาก อย่างเช่นเตรียมการไว้ดีแล้วบุญมันก็เกิดตั้งแต่การนั้นเลย นะพระพุทธเจ้าบอกพวกเราว่าบุญนั้นเกิดขึ้นได้3ระยะ หรือ3ช่วงเวลา ช่วงเวลาแรกก็คือช่วงเวลาที่เรา รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันพระ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือคิดว่าเมื่อพรุ่งนี้จะเป็นวันพระเราจะต้องเตรียมอย่างแรกก็เลยคือคิดว่าจะต้องใส่บาตรเป็นกรณีพิเศษแล้วว่าจะเตรียมไปวัดนั่นคือคิดละ พอคิดเสร็จเรียบร้อยเราจะเอาอะไรนะไปวัด นะเช่นเอาปิ่นโตเอา นะของที่ใช้สอยในวัดเช่น คือเตรียมตอนนี้คิดยังไม่ได้ลงมือทำ เราน่าจะคิดไปว่า วัดน่าจะมี ไม่มีฟองน้ำสำหรับล้างจานมั้งไม่มีอะไรนะที่เขาเรียกว่าฝอยเขียว นะที่เรียกกันติดปากว่าสกอตไบรท์ นะไม่ได้โฆษณาให้เขานะแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสกอตไบรท์เดี๋ยวนี้กลายเป็นศัพท์ที่ไม่ผูกขาดละ นั่นก็คือฝอยเขียวหรือฝอยเหล็กหรือว่า แปรงขัดห้องน้ำอะไรพวกนี้เราคิดว่าพระ ท่านคงจะใช้มานานแล้วคงพัง ไปหมดแล้วนี่คือคิดยังไม่ได้ลงมือทำ พอคิดเสร็จเรียบร้อยก็จะต้องมีดอกไม้ พระนั้นคงได้ของฉันแบบนี้เยอะแล้วเราควรจะเป็นของฉันที่พิเศษกว่า คนอื่นๆ นะเช่นเอากุ้งมังกรเอา เห็ดเป๋าฮื้อหูปลา หูฉลามน้ำแดงอะไรต่างๆ ก็น่าจะดีนี่คือคิดละบุญเกิดขึ้นแล้วเพราะใจนั้นจะเป็นบุญ นั้นแล้วเสร็จแล้วก็ไปเตรียมการพวกนั้นโดยการไปซื้อนะ ซื้อแปรงขัดห้องน้ำผงซักฟอกสบู่ยาสีฟัน มีดโกนผมอะไรพวกนี้ เตรียมใส่ถุงหิ้วไป แล้วก็ไปใส่ถาดภาชนะรองรับที่วัดไปยกประเคนพระ นั่นก็ไปที่ตลาดแล้วก็ไปเตรียม นะจะเราคิดว่าเราน่าจะทำด้วยปรุงด้วยตัวเองดีหรือว่าไปซื้ออาหารสำเร็จรูปนี่เป็นความคิดแล้วก็ถ้าซื้ออาหารสำเร็จรูปพรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยนี่ความคิดเกิดขึ้น ตอนนี้มาคิดดูว่าหูฉลามน้ำแดงนี่คงจะลำบากหน่อยเพราะตังในกระเป๋าตอนนี้ก็ฟอบแฟบแต่บุญมันเกิดขึ้นแล้ว จิตจะตกมีบุญมีตังน้อยก็เปลี่ยนจากหูฉลามน้ำแดงเป็นไข่ต้ม2 ฟองดีกว่า มันจะได้พอดีพอดีแล้วก็ไว้คราวหน้า นะเผื่อเราเองทำมาค้าขายทำการค้าหรือสมัครงานทำงาน ทำการแล้วมีโบนัสหรือมีเงินพิเศษ นะเราก็ค่อยไปซื้อหูฉลามน้ำแดงแต่ความคิดมันจะต้องบรรเจิดก่อน นะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามความคิดเนี่ยมันจะมากกว่าความจริงเสมอ นะอย่างเช่นเราคิดว่าที่เขาบอกว่าฝันให้ไกลไปให้ถึง คำว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงนั่นก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่ความคิดเราจะบรรเจิดก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝันว่าเราโตขึ้นจะเลี้ยงควาย นะเราอาจจะได้แค่เลี้ยงสุนัขอย่างนี้เพราะว่ามันจะโอกาสจะเลี้ยงควายก็ไม่ใช่เรื่องจะทำได้ง่ายๆไม่ใช่ทุกคนจะบอกว่าโตขึ้นไม่เรียนหนังสือจะเลี้ยงควายแล้วจะมีควายให้เลี้ยงก็ไม่ใช่ นะมันก็ต้อง ลดหลั่นลงมา ตั้งใจว่าจะเรียนให้ได้ระดับปริญญาเอกเรียนไปเรียนมาเอาก็แค่ป.6 ก็แล้วกันแต่มีความตั้งใจ มีเป้าหมายเช่นเดียวกันเราจะทำบุญสุนทานอะไรพวกนี้เราก็มีความตั้งใจที่ใหญ่ไว้ส่วนจะทำได้จริงตามนั้นหรือไม่ก็อย่าใจตกอย่าจิตตก นะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น นะไม่เรียกว่ามักน้อยว่าเราแค่นี้ก็แล้วกันคำว่าแค่นี้นะมันมีผลมากเลย คือจิตเรานั้น สร้างดวงเล็กๆขึ้นเนี่ยดังนั้นผลออกมาก็จะเล็ก แม้เราจะทำใหญ่กว่าที่เราแค่นี้ก็ตามแต่มันเล็กเพราะว่าใจเรามันคิดเล็ก นั่นก็คือเราทำอย่างนี้นะ นี่คือบุญเกิดขึ้นแล้วก่อนที่เราจะไปวัดก่อนที่เราจะไปใส่บาตรตอนเช้า นะรวมทั้งการคิดเรื่องเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆนั้นจะไปด้วยวิธีไหนเนี่ยเป็นความคิดบุญเกิดขึ้นแล้ว เมื่อเตรียมข้าวของเครื่องใช้เตรียมสัมภาระตลอดจนการเตรียมเครื่องแต่งกายอะไรที่พอดีแล้ว พอเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็ไปวัดเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็ไปตลาดสดเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็ไปรอดักใส่บาตรพระหน้าบ้าน นั้น บุญก็จะเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังทำกิจกรรมนั้นเช่นขับรถไปวัดเนี่ยบุญเกิดละ เป็นบุญช่วงที่สองเป็นระยะที่สอง นั่นก็คือก็เรียกว่ามุญจเจตนาคือการเจตนา ขณะที่กำลังทำ นั้นบุญก็จะเกิดขึ้น ตอนนี้ในขณะที่ทำนั้นต้องพยายามระวัง ระมัดระวังอย่าให้จิตตก นะ อาตมานั้นก็จะมีพวกนี้บ่อย พวกนี้บ่อยก็คือเวลาโยมอย่างวันนี้ก็มี นั้นคุณสามีเดินช้าคุณภรรยาก็รอใส่บาตรก็ตวาดใส่สามีมาเร็วๆหน่อยสิอันนี้จิตตก นั้นก็ไม่เป็นไรนะในเมื่อวันนี้เป็นบุญแล้วเหมือนกับนางสุมานา นางสุมานานั้น นะวันหนึ่งพระสารีบุตรนั้นท่านออกจากนิโรธสมาบัติ แล้วก็ส่องไปในข่ายญาณของพระสารีบุตรพบว่า นายปุณณชาวนาเนี่ยวันนี้จะได้บุญใหญ่ นายปุณณชาวนาวันนี้จะได้บุญใหญ่ท่านก็เลยไป ออกไปบิณฑบาตแต่เช้าโดยที่ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟัน ซึ่งบางทีเราก็เข้าใจว่าไปอย่างนั้นได้ยังไง ในสมัยโบราณ 2,000 กว่าปีนั้นมันถือว่าเป็นเรื่องปกติการที่ไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟัน และดูเหมือนว่า คนที่ขาด ชาติตระกูลหมายถึงว่าคนในระดับวรรณะต่ำๆนั้นอาจจะปีหนึ่งถึงได้มีโอกาสล้างหน้าแปรงฟัน ดังนั้นการที่พระสารีบุตรท่านไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันออกจากวัดไปบิณฑบาตนั้นก็เป็นเรื่องปกติ เมื่อไปถึงที่ที่นายปุณณชาวนากำลังทำนาอยู่ นะเห็นมันขยับเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างไม่มีอะไรนะโยมพอดี อาตมา อาตมา ตั้งไอ้ตัวเซ็นเซอร์มันใกล้กับหน้าเราเนี่ยพอขยับปุ๊บมันก็จะวูบไปเดี๋ยวก็สว่างขึ้น นะก็ยังต้องปรับอีกเนื่องจากก็เปลี่ยน location ให้มองเห็นพระแต่ดูเหมือนจะไม่เห็น <laughs> เพราะว่า อันนี้สูงไปนิดหนึ่ง นะต้องตั้งต่ำกว่านี้ก็จะได้เห็นพระด้วยมาต่อมา นั้นท่านเองก็เลยไป หักต้นหักกิ่งคอยนะคือแปรงสีฟันไม่ต้องไปร้านค้าในตลาดก็คือพอรู้ว่าน่าจะพระคุณเจ้าน่าจะยังไม่ได้แปรงฟัน อย่างนั้นเลยเราจะต้องไปขอบาตรพระคุณเจ้าแล้วไปตักน้ำ ในลำธาร นะการตักน้ำในลำธารนั้นก็จะต้องพระนั้นจะต้องพกพาธรรมกรกหรือเครื่องกรองน้ำไปด้วยนะ คือสมัยโบราณสมัยพุทธกาลนั้นคือเครื่องกรองน้ำถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องใส่ย่ามไปด้วย เมื่อหิวน้ำขึ้นมาก็ไปที่ลำธารแล้วก็ไปใช้เครื่องกรองน้ำไปดูดน้ำขึ้นมาแล้วใส่บาตรตัวเอง อย่างนั้นแหละ ในวัฒนธรรมเราก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้ก็คือมีน้ำขวดที่บรรจุเรียบร้อยไม่ต้องมีเครื่องกรอง นะปราศจากเชื้อโรคปราศจาก ลูกน้ำไรน้ำที่จะทำให้สัตว์เหล่านั้นต้องมาตายด้วยฝีมือของพระ นั้นเมื่อท่าน นายปุณณะเนี่ยซึ่งเป็นสามีของนางสุมาณา นะนางสุมาณาก็ได้ถวายเรียบร้อย นะพระสารีบุตรก็ได้ล้างหน้าแปรงฟัน เรียบร้อยก็ยังเตร็ดเตร่อยู่แถวนั้นแหละไม่ไปไหน แต่แล้วพอช่วง สว่างหน่อย นางสุมาณาภรรยาของนายปุณณะก็เอาอาหารไปส่งนา ซึ่งเป็นธรรมเนียมในปัจจุบันก็ยังมีบางทีก็ให้บางทีก็ให้ภรรยานี่เตรียมอาหารไปส่งบางทีก็ให้ลูกสาวลูกชายนั้นเตรียมอาหารไปส่งนาส่วนมากเป็นลูกสาวเพราะลูกชายนั้นต้องไปนากับพ่อ ถ้ามีครอบครัวนั้นมีลูกชายด้วยก็ไปนากับพ่อ แล้วเสร็จแล้วลูกสาวก็จะเอาข้าวไปส่งนา แต่สำหรับนายปุณณะนั้นน่าจะเป็นผัวหนุ่มเมียสาว นั้นก็ ภรรยาก็ทำข้าวไปส่งนาเพราะสารีบุตรซึ่งเตะอยู่เท่านั้น นางสุมาณาเห็นพระสารีบุตร ออกมาบิณฑบาตก็รู้ว่าพระคุณเจ้าคงจะไม่ได้รับบาตรจากใคร นั้นแล้วก็ลำพึงกับตัวเองว่าบางคราว นั้น มีพระคุณเจ้าแต่เราไม่มีไทยธรรม และมีศรัทธาเมื่อไม่มีไทยธรรมมีศรัทธาก็ตามคือไม่มีของถวายพระ นั้นก็ทำให้การทำบุญของเราเป็นหมัน บางคราวมีไทยธรรม มีศรัทธาก็หาพระคุณเจ้าไม่ได้ คือพระสงฆ์ก็ไม่ปรากฏให้เห็นก็ไม่มีโอกาสที่จะทำบุญ และบางคราวมีพระคุณเจ้า มีไทยธรรมแต่ไม่มีศรัทธา แต่บางทีก็รีบร้อนนะในมือก็ถือถุงแกงอะไรพวกนี้แต่รีบร้อนแล้วก็ คิดว่าตัวเองนั้นถ้าถวายพระคุณเจ้าก็คงจะไม่มีตังค์ไม่มีใช้ไม่มีกิน ก็ เกิดคือไม่มีศรัทธาแต่วันนี้เนี่ยเรามีศรัทธาเรามีไทยธรรมแล้วก็มีพระคุณเจ้า ทุกอย่างครบองค์แล้วเราจะไม่ละเลยว่าแล้วนางสุมนานั้นก็เอาอาหารที่เตรียมไปให้พระกับสามีตัวเองนั้นใส่บาตรพระไปเลย นั้นใส่บาตรพระไปเลยเมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วอาหารที่เตรียมไว้นั้นของอินเดียไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเราเนี่ยถ้าถึงเอาของไปนาก็ตามเนี่ยเขาจะเอาไปเกิน เอาไปเกินก็คือว่าเรียกว่ากินจนอิ่มละ เหมือนคราวหนึ่งที่เป็นค่อนข้างจะเป็นตำนานที่สำคัญก็คือกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ซึ่งจริงๆแม่ก็เอาอาหารไปเกินแต่เต็มกล่องเลยแต่ว่าด้วยจากเนื่องจากหิวจนตาลายเห็นว่าข้าวที่แม่ให้มานั้นน้อยกินจะไม่พอ นะทั้งยังไม่ได้ลงมือกินแต่ตาลายมองเห็นอาหารน้อยก็ตีแม่จนตาย อย่างนั้นแหละก็เป็นตำนานก็แสดงว่าอาหารที่ส่งเอาไปนั้นเยอะกว่าจะกินอิ่มอยู่แล้ว แต่ในสมัยโบราณนี่พอดีกินนะ พอดีกิน เมื่อนางสุมนานั้นให้ถวายใส่บาตรพระพุทธเจ้าไปแล้วก็ต้องย้อนกลับไปบ้าน เพื่อไปทำอาหารมาให้สามีใหม่ ตอนนี้ไปบ้านกลับมานี่มันก็จะต้องกินเวลาอยู่แล้วเป็นธรรมชาติของมันนะจะกินเวลา5 นาที10 นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็ตาม นั้นเวลาก็คล้อยไปสายแล้ว สามีก็คงจะหิวเมื่อเอาอาหารเสร็จเรียบร้อยก็มาถึง มาหาสามีในขณะที่มาหาสามีนั้นกำลังหิ้วอาหารมา ก็กลัวว่าสามีจะโกรธนึกว่าเวลามันเลยมานานแล้วก็ตะโกนมาแต่ไกลเลยว่า พี่ชายพี่ชายอย่าตีฉันนะ ฉันกำลังมีความสุขจากการที่ฉันได้ใส่บาตรพระคุณเจ้า นี่คือยกเรื่องราวมายาวเนี่ยเพื่อจะบอกว่าในขณะที่ใส่บาตรพระคุณเจ้าหรือกำลังทำบุญนั้นน่ะ ต้องเอาอย่างนางสุมาณาคือ ไม่ทะเลาะกันแล้วก็ชวนสามีให้ได้รับความชื่นใจจากการที่ตัวเองนั้นใส่บาตร ทำให้ฉันนั้นต้องกลับไปบ้านเอาอาหารมาให้พี่ชายใหม่ ส่วนในปุณณะนั้นพอได้ยินภรรยาตะโกนมาแต่ไกลนั้นตัวเองก็ปลื้มใจอยู่แล้วที่ได้ ถวายแปรงสีฟันกับน้ำล้างปากล้างหน้าแก่พระสารีบุตรก็บอกโอ้ เราก็เหมือนกันน่ะเราจะมาโมโหเธอทำไมในเมื่อเราเองนั้นก็ยังปลื้มใจกับการที่เราเอง นั้นได้ถวายแปรงสีฟันนะเขาเรียกไม้สีฟันนะเขาไม่เรียกแปรงไม้สีฟันกับพระคุณเจ้าแล้วก็ได้เอาน้ำจากลำธารมาถวายพระคุณเจ้าให้ได้ล้างหน้าแปรงฟันด้วย มา เอาข้าวมา แล้วก็หลังจากนั้นก็กินอาหารกัน ส่วนเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไงนั้นถือว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่า เมื่อเราเองนั้นจิตเป็นบุญแล้วเนี่ยอย่าให้มีอะไรต่างๆเหล่านี้นะไปเป็นเครื่องข้องใจ นั้นบางทีก็ดุลูกบ้าง นะบางทีก็ดุลูกว่าทำไม่ถูกสินะไม่ถอดรองเท้าเลยไหว้พระเถอะทำไมไม่ไหว้พระเดี๋ยวก็ตะโกนตวาดลูกว่า ใส่ทีละอย่างที่ใส่ข้าวก่อนอะไรพวกนี้มันไม่เป็นบุญในขณะที่ใจกำลังเป็นบุญนั้น ก็ต้องมีอย่างเดียวไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรคราวนี้ใส่อันนี้ก่อนก็ได้นะแต่คราวหลังนะลูกนะคราวหลังใส่ข้าวก่อน อย่างนี้ นะก็ให้ใจเป็นบุญตลอดเพราะเป็นวันดีเลิศประเสริฐศรีเป็นวันพระ นะก็ให้เราเองนั้นอยู่กับความประเสริฐอย่างนั้นบุญจะได้เต็มที่เต็มทาง นะจะได้อาศัยบุญเหล่านี้แม้จะมีไทยธรรมเล็กน้อย นะแต่ใจเราคิดเป็นบุญ แต่ในบุญมันจะเกิดขึ้นอีกระยะหนึ่งก็คือบุญที่เกิดขึ้นหลังจากที่กิจกรรมเสร็จสิ้นแล้วตั้งแต่คิดว่าจะลงมือทำแล้วก็เราก็ได้ลงมือทำแล้วก็เราก็คิดย้อนกลับไปแม่วันนี้เราได้ใส่บาตร มีพระคุณเจ้าได้รับ บาตรจากเราวันนี้เราได้ไปสวดมนต์ทำวัดเช้าที่วัด นั้นก็ 2-3 วันไปทำงานก็บอกว่าแหมวันนี้เราปลื้มใจจังเลยรู้สึกอิ่มใจจังเลยก็นึกถึงเรื่องที่เราเองนั้นได้ทำความดี นั้น ก็จะเกิดบุญขึ้นทำให้การที่เราทำบุญครั้งเดียวเนี่ยจะได้บุญถึง3ระยะ นะภาษา ทางครูบาอาจารย์ท่านบอก3การ การคำนี้แปลว่ากอไก่สระอาลอลิงซึ่งแปลว่ากาละ นะ3กาละ ก็คือ3เวลา3ช่วงเวลา และบุญเดียวเนี่ยสามารถทำให้เราเองได้บุญถึง3ช่วงเวลา นั้นซึ่งถือว่าเป็นอานิสงส์มาก ดังนั้นขอให้วันพระทุกวันพระไม่ว่าจะในพรรษาออกพรรษาก็ตามถือว่าเป็นวันดีเลิศประเสริฐศรีในชีวิตของเรา กว่าวันอื่นๆรักษาศีลก็เคร่งครัดขึ้นกับวันอื่นๆวันนี้เราจะไม่ฆ่าสัตว์เลย นอกจากจะไม่ฆ่าสัตว์เลยแล้วเรายังจะให้ความเมตตาต่อสัตว์ นั้นเราเคยเผลอไปตบยุงวันนี้ถ้ายุงมันกัดเราก็ดูมันดูดเลือดจากเราเท่ากับว่าเราได้ให้ทานยิ่งใหญ่ก็คือให้เลือดของเราเป็นทานแก่สัตว์ที่จะกินแล้วดำรงชีพ ถ้าเราทำได้อย่างนั้น ก็ถือว่ายิ่งเกิดโทษผลกับตัวเองมากขึ้นไปอีก เอาละวันนี้เราก็เข้าใจถึงวันพระวันดีเลิศประเสริฐศรีสมควรแก่เวลา ขอบุญไม่มีประมาณที่ท่านทั้งหลายนั้นได้ตั้งใจศึกษาธรรมะในวันสำคัญของพระพุทธศาสนานั่นก็คือวัน ดีเลิศประเสริฐศรีขอให้บุญเหล่านี้จงเป็นอำนาจศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีอานุภาพ ส่งผลดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายนั้นมีปัญญาสว่างไสวสว่างไสวเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวงฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรมฉลาดในการครองชีวิต ให้ได้ที่สุดรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติให้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีใจบุญอัศจรรย์ฉับพลันทันทีให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายครูอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์เทวดา ภูตผีปีศาจผีบ้านผีเรือนทั้งหลายผู้ที่เราเคยจองเวรไว้ทั้งหลายผู้ที่เราเคยจองเวรไว้ทั้งหลายผู้ที่เราเคยจองเวรไว้ทั้งหลายให้มีส่วนในบุญนี้ให้เป็นอย่างนี้แน่นอนไม่แปรผันไปทุกภพทุกชาติกระทั่งถึงพระนิพพานการแสดงธรรมเรื่องการฟังธรรมตามกาลก็สมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ